สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานแบทแมนสื่อสารมี ภาพ นะครับ การติดตั้งเสาทาวเวอร์ 30 เมตรมาให้ชมกันนะครับ เราเริ่มต้นจากการขึ้นเสา 2 ท่อนแรกก่อนนะครับ ในการติดตั้งเสาทาวเวอร์ 30 เมตรนะครับ เราจะต้องติดตั้งขึ้นไปนะครับ ตั้งเสาทาวเวอร์ 2 ท่อนก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เสานะครับ ซึ่งเป็นเสาคูมีลอกอยู่ที่ปลายนะครับ เพื่อขึ้นไปจับยึดนะครับ แล้วก็จะชักเอาท่อนที่ต่อไปเสียบเข้าไปนะครับ ตอนนี้คือท่อนที่ 3 นะครับกำลังจะขึ้นไปนะครับ ตามภาพที่เราเห็นกันนะครับ ท่อนที่ 3 ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องลงมาปรับดึงสลิงให้มัน ตรงก่อนนะครับ ถึงจะทำการขึ้นท่อนต่อไปคือท่อนที่ 4 นะครับ จากในภาพเนี่ย ตอนนี้คือกำลังอยู่ระหว่างนำท่อนที่ 4 ขึ้นไปนะครับ จะเป็นสีส้มเห็นไหมครับ สลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ท่อนที่ 4 ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอขึ้นไปก็ค่อยๆวางสวมนะครับ สวมเสร็จก็จะต้องต่อด้วยท่อนที่ 5 นะครับ ตามลำดับนะครับ ตอนนี้ท่อนที่ 5กำลังขึ้นไปแล้วครับผมเรียบร้อย ตอนนี้ท่อนที่ 6 ครับ สังเกตจะมีไกวายนะครับ ท่อนที่ 6 เพราะเรา 3 ท่อนเราจะโยงจุดโยง 1 ครั้งนะครับ นี่คือท่อนที่ 6 นะครับ ขึ้นไปแล้วจะมีสายกายสลิงไกวายอยู่นะครับ แล้วก็ปรับเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะขึ้นท่อนที่ 7 นะครับ ตอนนี้ท่อนที่ 7 ขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นท่อนที่ขาวนะครับ มีลอกอยู่ข้างบนข้างล่างก็จะชัก นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ ท่อนที่ 7 ขึ้นไป อันนี้ท่อนที่ 8 นะครับ ท่อนที่ 8 ขึ้นไปจะเป็นสีแดงมันจะสลับ ขาวแดงขาวแดงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ท่อนที่ 8 นะครับผม เสร็จจากท่อนที่ 8 เสร็จจะเป็นท่อนที่ 9 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีสลิงอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะมัน 3 ท่อนก็จะจุด1จุดโยงนะครับ ท่อนที่ 9 ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องปรับ อันนี้ท่อนสุดท้ายครับ ท่อนสุดท้ายสังเกตจะมีไฟกระพริบยอดเสาเป็นแบบ LED โซลาร์เซลล์นะครับ ทางทีมงานแบทแมนสื่อสารเราใช้เป็นไฟกระพริบ LED โซลาร์เซลล์นะครับ ตามกฎหมายพาณิชย์การบินนะครับ เป็นท่อนที่ 10 นะครับ ซึ่งเป็นท่อนยอด สุดแล้วนะครับ พอหลังจากติดท่อนยอดเสร็จเราก็จะชักตัวเพจบนที่มีติดล่อฟ้าขึ้นไปนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับคือชุดบนสุดที่เป็นตัวล่อฟ้านะครับงัดขึ้นไป พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะติดตั้งเรื่องของสายอากาศ ตัวนี้ได้เป็นสายอากาศพลเดชไดพล8 stack นะครับ ความถี่ย่านกระทรวงสาธารณสุขคือย่าน 155 ถึง 157 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขึ้นไปเรียบร้อยพร้อมกับสายนำสัญญาณเป็นขนาด Haliax ครึ่งนิ้วนะครับ ขึ้นไปนะครับ เพื่อขึ้นไปติดตั้งไว้ยอดสุด แล้วก็ปรับทิศทางตามความต้องการของหน้างานนั้นๆ เพื่อ จะออกอากาศนะครับ จากนั้นก็มาเก็บรายละเอียด เก็บสีที่เราติดตั้งถลอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการเก็บรายละเอียดนะครับ พร้อมวับมุมนะครับ สนใจสามารถเรียกใช้บริการเราได้นะครับ กับทีมงานแบทแมนสื่อสารนะครับ เรารับติดตั้งเสาทาวเวอร์ทั่วประเทศนะครับ ตรงไหนของประเทศไทยก็เรียกเรามาได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ